ว้าย ปลาเต็มหนาเลย อย่าทิ่มสด มาค่ะ มากินไข่ลูกนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไข่ลูกเวียดนาม อ้าว เปิดมาอันแรกก็บ่ตรงปกแท้เนาะ บัดทีนี้มันคือบ่งามคักแท้บัดนี้ โอ้ยเนาะ กินไข่มันได้ลุ้นตลอดแหมพี่น้อง บ่หยังเฮาก็กินแบบนี้ ตักไปนี่ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ค่ะ ไข่ลูกเวียดนาม แบบ แกล้มผักได้หลาย ผักกะจ่อนหน่อย กรอบดีขนาด คนเวียดนามเขากินแบบนี้ แล้วก็บีบบักนาวใส่ ใส่บักนาวค่อยใส่ บีบบักนาวใส่ มุมโลด ยัด แต่ก่อนบ่เข้าใจว่าหมาเป็นหยังคือเห่าเครื่องบิน หมามันเห่าเครื่องบินอีหลีบ่ ถ้าตั้งแต่มีบ้านอยู่หลังสนามบิน หมาเห่าเครื่องบินของแท้พี่น้อง เห่าแบบเห่าเลยอะ เครื่องบินบินไกลมันก็เห่า มา ไข่ลูกเวียดนาม ว้าย ป๊าดเต็มหน้าเลย เปื้อนไง เต็มหน้าครับ ไข่แรงดันสูงมาก มีน้ำข้างในด้วยนะ น้ำแบบนี้นัวๆแบบนี้ อย่าทิ้ง สด บ่คาวเด้อพี่น้อง คาวอยู่ คาวเดียวเบิด แบบนี้ อาบลงไปเลย เดี๋ยวบักนาวใส่มัน ยัดบัดนี้ อ้าว ยางขาด มานั่งแสบๆ ดูค่ะทุกคน ดู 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 อุ้ย เป็นวุ้นเลยตัวนี้นะ ดูดิ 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 อย่าถิ่ม สด ดูค่ะ อร่อยมาก ไหนแมงมัน ยัดใส่แบบนี้ แกะออก อาจจะกินเลยได้หน่อย เพราะว่ามันต้องแกะเปียกก่อนกินนะคะ ยัด ใส่ระเบียบทรงผมก่อน ยางขาดไหม ถ้าอยู่ใส่ยาง กินอาหารยางเปรียว ในบ้าน กินไปกินมายางขาด มาสิแกะให้เบิ่งลูกงามๆ เบิ่งกันนะ ให้พี่น้องเบิ่งว่าลูกงามๆ เป็นจั่งใด ไข่ของเพจกินกับแพทนะคะ มาลุ้นดู <laughs> มาลุ้นดูพะนะ อันนี้ก็ห่างห้างโพด ไข่ห้างหังหรือไข่บ้านดำเอิ้นไข่ห่างหัง แต่มันบ่ได้ตุยเด้ อ่าน เบิ่งตัวนี้เด้อ เอาอีกล่ะ โอ้ย หยังนี่ วาสนา ตายเบิด กินอยู่เด้อ อันที่แปะปอกไว้นี่ก็กินอยู่ แต่ว่าสิแกะให้เบิ่ง แต่ร้านเขาเคลมนะคะ ถ้าสมมติว่า โอ๊ย ไม่ ตีนก็เป็นวันอยู่ นี่ มาดูตัวนี้กัน โอ้ย อันนี้ ร้านเขาเคลมอยู่นะ ถ้าสมมติมันไม่สวย แต่อันนี้ไข่แบบนี้จะอร่อยนะคะ มันเป็นไข่กึ่งเขากึ่งแบบจั่งซี้แหม แซ่บคือเก่านั่นล่ะ ยัด ไข่ตัวเนี้ย ไข่อันนี้ ตั้มเคยกินรอบนั้น กินไปประมาณ 10 กว่าหน่วย วิน มันกินหลายบ่ได้ มันวิน อันพวกนี้ก็สิแกะไว้ ก็สิเอาไปกินต่อนะ แกะไว้เบิดนั่นนะ เพราะว่ามันได้ต้มแล้ว ต้องแกะไว้ ถ้าบ่ต้ม มันก็สิเป็นโตไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันทันได้ตุยนะข้างในนะ ถ้าใครอยากกินกับเพจ กินกับแพทนะคะ พี่น้องคะ ไข่เขาหรือว่าไข่โตนะคะ เอา กินพอหอมปากหอมคอ ไข่หน่วยเติบอยู่ หลายกว่านี้มันสิวิน เคยวินเหรอ วินจนแบบไปบ่เป็นเลย แบบเวียนหัวน่ะ คือคนกินไข่หลาย <laughs> เอา พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ